สวัสดีครับผมเต้ย where to run นะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวรองเท้านะครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นรองเท้าแตะนะครับเหตุผลที่ผมทำรีวิวรองเท้าแตะก็คือพอดีผมเพิ่งได้รับรองเท้าแตะมาจากงาน My Home Trail นะครับซึ่งเป็นงานวิ่งเทรลล่าสุดที่ผมไปวิ่งมาที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับผมแนะนำให้ลองไปดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างกับงานวิ่งนี้ครับเป็นวิดีโอล่าสุดที่ผมเพิ่งโพสต์ไปในช่องนะครับยังไงเพื่อนๆลองไปติดตามดูนะครับวันนี้ครับผมมีรองเท้าแตะสองคู่ด้วยกันที่ผมอยากจะมาพูดนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่ผมได้รับมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยากจะลองใช้เวลากับมันจริงๆนะครับไม่อยากจะเร่งรีบนะครับคู่แรกนะครับเป็นรองเท้าแตะคู่นี้ครับนี่คือรองเท้าแตะจาก ving นะครับนี่คือ ving vari-O นะครับรองเท้า Recovery แบบ Slip On นะครับสีนี้เขาเรียกว่าสี Jet Black นะครับหรือว่าสีดำล้วนเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้จะมีสองสีให้เลือกด้วยกันก็คือสีขาวล้วนกับสีดำล้วนแบบนี้นะครับ vari-O เนี่ยจะมีสามรุ่นด้วยกันก็คือแบบคีบแบบสวมแบบนี้แล้วก็เป็นแบบยังไงอะเป็นแบบที่มีแค่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับแต่ว่าแบบนี้เป็นแบบหัวโตนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อใส่หลังการออกกำลังกายหรือว่าใช้ลดปัญหาการบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะปัญหาการรองช้ำนะครับผมจะเล่าข้อดีให้ฟังหลังจากที่ผมลองใส่มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วข้อแรกเลยก็คือความสบายในการสวมใส่นะครับเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันเป็นแบบ slip on นะฮะไม่บีบไม่รัดอย่างที่เห็นครับหน้าเท้ากว้างใส่ได้แน่นอนนะครับคนที่มีหน้าเท้ากว้างอย่างผมเนี่ยใส่สบายมากๆไม่มีปัญหาข้อสองก็คือใส่ได้กับหลายสถานการณ์นะเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังหารองเท้าใส่ในการทำงานทั่วๆไปนะครับเช่นคุณหมอพยาบาลหรือแม้แต่กระทั่งออฟฟิศอย่างผมเนี่ยทำงานออฟฟิศอย่างผมเนี่ยบางทีเราใส่รองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าทำงานไปที่ทำงานปุ๊บบางทีเราอยากจะลองหารองเท้าที่มันใส่สบายๆนะครับไม่ดูกระเลวกระล่าจนเกินไปแล้วก็ยังมีความสุภาพอยู่บ้างเจ้า vari-O คู่นี้ก็ใช้ได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นแบบหัวปิดแบบนี้นะหัวมนนะครับใส่แล้วก็เนียนๆไปกับชุดทำงานได้ข้อดีข้อที่สามก็คือในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับผมคิดว่าเจ้า ving vari-O คู่นี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าราคามันอยู่ที่พันต้นๆพันนิดๆเท่านั้นเองนะครับในรองเท้าสไตล์นี้รองเท้า Recovery เนี่ยราคาใกล้เคียงกันผมว่าหาคู่เทียบได้ยากนะแถมวัสดุที่ให้มาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำคัญเลยคือมันช่วยแก้ปัญหารองช้ำของผมจริงๆนะปัญหารองช้ำเนี่ยของผมมันจะเป็นบริเวณส้นเท้าตรงนี้พอกลับบ้านมาปุ๊บหลังจากออกกำลังกายผมก็จะใส่เจ้า vari-O ในการ Recovery คือใส่ในบ้านอย่างเดียวเลยไม่ได้ใส่ออกไปข้างนอกนะครับก็ใครกำลังมองหารองเท้าที่แบบว่าใส่ในบ้านสบายๆผมว่าคู่นี้ก็แนะนำได้เลยแต่ว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่ อาจจะต้องระวังก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ ถ้าเกิดใครเอาไปวางตากแดด หรือว่าชอบไปวางในที่บรรยากาศร้อนๆเนี่ยรองเท้าอาจจะมีการหดตัวได้ ซึ่งเป็นปัญหาแทบจะทุกรุ่นของ Ving ในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามนะ Ving เขาออกรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งก็คือคู่นี้ครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องของการหดตัวของโฟมมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ รองเท้าคู่นี้เป็นรุ่นที่มีชื่อว่า MEKI ving meki นะครับ หรือว่า MEKI นั่นเอง ซึ่งคำว่า MEKI เนี่ยก็หมายความว่าใส่แล้วให้ความรู้สึกเหมือนการยืนอยู่บนก้อนเมฆเบาสบาย ซึ่งจุดเด่นของเจ้า ving meki หรือว่า MEKI เนี่ยก็คือเป็นการออกแบบรองเท้าที่เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุแบบใหม่ที่เขาว่ากันว่านะครับ มีความใกล้เคียงกับวัสดุที่ใช้ใน รองเท้าซูเปอร์โฟมอย่างเช่นพวกรองเท้าแข่งขันระดับสูงเลย ไม่แน่ใจว่าจากที่จับจับดูเนี่ยมันจะเป็นโฟมอะไรนะครับ แต่เขาบอกว่า โฟมที่ใช้เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับโฟม พี บี เอ หรือว่า พี แบ็กซ์ นะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้รองเท้าที่มีโฟม พี แบ็กซ์ มาก่อน ก็จะเข้าใจว่าลักษณะของโฟม พี แบ็กซ์ เนี่ยมันคือมีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ให้ความเด้งที่ค่อนข้างมากนะครับ หลังจากที่ใส่ดูแล้วต้องบอกเลยว่าคู่นี้ดูมีความนะฮะผมบีบลงไปให้ดู มันดู มีความนุ่มเด้งมากๆนะครับ แล้วพอใส่เข้าไปครั้งแรกต้องบอกเลยว่าเออมันเป็น feeling ที่ ผมรู้สึกว่าผมชอบกว่ารุ่นก่อนๆของ Ving นะ อย่างตัว Elite เนี่ยผมใส่ในการวิ่งเลยนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีความ firm ๆไปนิดนึงสำหรับสไตล์ตัวเองนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นคู่นี้เนี่ยโฟมใหม่เนี่ยโอ้โหมันมีความแบบความหนึบความเด้งค่อนข้างมากเลย ต้องบอกเลยว่าในราคาพันต้นๆเนี่ยโอ้ถือว่าวัสดุรองเท้าคู่นี้ทำออกมาได้ดี และที่สำคัญคือดีไซน์นะครับ เมื่อเทียบกับตัวแตะคีบก่อนหน้าของ Ving เนี่ยผมว่าอันเนี้ยทำออกมาได้สวยดูมีความร่วมสมัยมากกว่า ซึ่งข้อดีของเจ้า ving meki ก็คือในราคาระดับนี้เนี่ย คุณได้รองเท้าแตะในสาย performance ที่ ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ แค่พันนิดๆเท่านั้นก็ต้องถือว่า Ving ทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ในราคานี้วัสดุแบบนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับรองเท้าแตะ ยี่ห้ออื่นๆ ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้สูสีใกล้เคียงกันมากๆ คือในตลาดเนี่ยมันมีตัวเลือกไม่ได้เยอะมากนะครับ Ving ถือว่าทำราคาและวัสดุออกมาได้ค่อนข้างดี สัมผัสแรกที่ใส่เนี่ยผมค่อนข้างประทับใจกว่ารุ่นที่ผ่านๆมา ถ้าไม่นับรวม Vario คู่นี้นะ อันนี้ก็ใส่สบายอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เป็นไอเนี้ยมันเน้น performance ผมรู้สึกว่าผมชอบ ผมชอบ feeling แรกที่ผมรู้สึกได้มากกว่าว่าเฮ้ยใส่แล้วมันรู้สึกดี นะครับ แล้วก็ เห็นไหมฮะว่าตรงที่คีบเนี่ยมันจะมีความ มีความนุ่ม มีความสบายกว่า แล้วก็ไอ้ตัวจุดที่คีบเนี่ยเขาบอกว่าใส่แล้วจะรู้สึกสบายกว่ารุ่นก่อนๆเพราะว่าวัสดุมันเปลี่ยนไปนะครับ ใครที่เกิดใส่แล้วมีความคับบริเวณด้านบนเขาบอกว่าสามารถที่จะดึงยืดให้มันขยายขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตัววัสดุตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะยืดขยายได้ ส่วนวิธีการเลือกไซส์นะครับก็ง่ายๆนะครับใส่ไซส์เดียวกันกับรองเท้าวิ่งทั่วๆไปได้เลยสำหรับเจ้า ving meki คู่นี้นะครับครับและนี่ก็เป็นการรีวิวรองเท้า สอง คู่จาก ving นะครับรองเท้าวิ่ง รองเท้าแตะวิ่งมาราธอนนะครับ ค่ายไทยแบรนด์ไทย ยี่ห้อไทย ผู้ผลิตคนไทยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเขามีการพัฒนาได้ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นหลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็วัสดุนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับกำลังมองหารองเท้าแตะสำหรับการใส่ในการ Recovery ฟื้นฟูร่างกายนะครับ มีการบาดเจ็บที่เท้าเนี่ย ผมบอกว่าคู่นี้แนะนำเลยครับ vari-O ใส่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ หรือว่าใครกำลังมองหารองเท้าสาย performance สายวิ่งนะครับที่มีวัสดุที่แบบพัฒนาขึ้นมากกว่ารุ่นเดิมนะครับ หลายๆคนที่อาจจะเคยลองตัวก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบ feeling มากนัก ตัว MEKI ก็ถือว่าน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ ving รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือราคามันไม่ได้แพงเลยนะครับ พันต้นๆ นิดๆ เท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมยังไม่ได้ลองวิ่งกับรองเท้าคู่นี้อย่างจริงจังนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ลองรองเท้าคู่นี้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นไปในเพจให้เพื่อนๆได้เห็นรีวิวอีกทีแล้วกันนะว่าใส่แล้วรู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบยังไงกับเจ้า ving meki คู่นี้ครับ อ่ะและนี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดกับเจ้ารองเท้าแตะ ving นะครับที่ผมใช้อยู่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ เพื่อนๆใส่รองเท้าแตะคู่ไหนรุ่นไหนอย่างไรนะครับ หรือว่ามีการเปรียบเทียบอะไรดีกว่ากันยังไง ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหน้ากับวิดีโอต่อไป จะเป็นรีวิวอะไรรอติดตามนะครับกับผมเต้ย where to run วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ